สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาดูดวงคนที่เกิดวันอังคารในเดือนกันยายนเนาะปี 2568 นะครับ ช่องเราอัปเดตทุกๆเดือนนะครับ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อะไรที่ทำนายแล้วมันไม่ได้ว้าวมาก ไม่ได้ใจฟูมากก็อย่าไปเก็บมาใส่ใจนะครับ ฟังเป็นแนวทางผ่านๆนะ โอเคไพ่ใบแรกเจ้าชะตาคือ1เด็กถือเหรียญนะครับไพ่ดีนะ ไพ่ของการที่คุณนั้นมีโชคในด้านของการเงิน นะครับ เนี่ยมีโอกาสได้โชคถูกหวย ได้เงินเข้ามานะครับ ที่ผ่านมาพยายามอย่างหนักเลยนะเนี่ย ที่ผ่านมาเหนื่อย ต้องพยายามอะไรต่างๆได้มาไม่ง่ายเลยอ่ะคนวัน อังคารนะ เนี่ยแล้วคุณมักจะปะทะคารมหรือมี แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการ พูดกันแล้วไม่ค่อยถูกคอกันเท่าไหร่หรืออาจจะไม่ถูกจริตกันก็อาจจะมีการทะเลาะกันอะไรกัน ปะทะกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับขัดแย้งกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถามว่าดวงไปในทางไหนดวงไปในทางเรียกว่าได้อยู่นะครับเพราะว่า ปิดด้วยไพ่สี่เหรียญแบบเนี้ยมันเป็นไอ้สี่ถ้วยไอ้สี่ไม้ครับก็หมายถึงว่า จังหวะดวงในเดือนนี้มันยังเป็นทรงที่ เรียกว่า น่ายินดีอยู่นะครับเพราะไพ่เป็นไพ่ของการเฉลิมฉลอง เนาะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะ เด็กหนึ่งเหรียญในที่เนี้ยบางทีเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่าคนเด็กกว่าโดดเด่นในเรื่องของลูกน้องบริวารบุตรหลานได้หมดเลยนะครับไพ่สื่อทำนองนี้ฉะนั้นเนี่ยคนวันอังคารอาจจะเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารหรือการได้โชคได้ทุนเช่นลูกกับลูกบุตรเราคนเป็นบริวารเราได้ทุนการศึกษาอะไรประมาณนี้ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ หลายๆคนอาจจะมีการที่เครียดหรือกุ้มอกกุ้มใจในเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องได้นะในมุมหนึ่งหรือไม่ที่ผ่านมานอนดึกคิดมากก็ได้ที่ผ่านมานะหรือฐานดวงบอกว่าเป็นก้าวดาบแบบไหนบางทีคนวันอังคารเป็นคนช่วงนี้คิดมากหรืออาจจะชอบนอนดึกเฉยๆก็ได้ไม่ได้มีอะไรนะหรืออาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดในช่วงนี้เป็นพิเศษหน่อยนะครับเจ็ดคทาเนี่ยที่ผ่านมาเหนื่อยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าอย่างที่บอกว่า จะทำการอะไรก็แล้วแต่มันยากมากที่จะได้มันมานะครับซึ่งไม่ง่ายแล้วก็ ยังไม่รู้ด้วยว่าจะได้หรือเปล่าแต่ว่าเอาเป็นว่าเดือนเนี่ยก็ยังต้องลุยมันต่อนะครับแต่ว่าดวงชะตากำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงนะครับหรือการกลับไปอีเวนต์เก่าๆเรื่องราวเก่าๆจะวนกลับมาได้นะครับกงกรรมกงเกวียนกำลังทำงานอยู่ถ้ากรรมทำกรรมดีเนี่ยไพ่ Wheel of Fortune ว่าคนวันอังคารจะได้รับผลที่ดีตามมา ซึ่งมีไพ่เด็กเหรียญกับ Wheel of Fortune เนี่ยยังให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะได้เงินนะน่าจะมีโชคเข้ามานะก็ลองดูนะครับจะมีโชคอย่าไปมองว่าโชคเป็นเรื่องของเงินทองอาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆโอกาสเรื่องของการเงินการงานก็ได้นะก็ลองดูกันไปนะครับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ ในด้านของอนาคตคุณเนี่ย มีดวงเดินทางและหนึ่งดวงที่จะมีเกณฑ์ปะทะทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่น คนใกล้ตัวได้หรือมีการคิดเห็นต่างกันบางคนเป็นการทะเลาะกันในโซเชียลก็มีนะครับต่างโต้แย้งกันในโซเชียลก็ได้นะจะไปคิดในแง่ที่แบบโอ้โหต้องตบตีลงไม้ลงมือกันนะ ในดวงคุณเนี่ยในใจคุณมันมีความรู้สึก ที่เรียกได้ว่า หวาดระแวง หรือเจ็บมาเยอะนะ ทำให้คุณนั้นก็ตั้งหน้าระวัง กับเรื่องราวต่างๆที่จะเข้ามาแต่ว่า มันอาจจะเป็นจากคนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานอะไรก็ได้บางคนอาจจะ toxic กับที่ทำงาน toxic กับเจ้านายได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะ ก็ทำให้คุณนั้นตั้งหน้าระวัง เกี่ยวกับคนคนหนึ่งอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานได้นะครับมันจะมีเรื่องทำให้คุณนั้น เหมือนกับต้องเฝ้าระวังอะไรประมาณเนี่ยนะถ้าดูจากไพ่อ่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็จะมีข่าวดีนะเดือนนี้จะมีข่าวดี นะก็ลองดูเป็นเรื่องราวแบบไหนแต่คิดว่าจะมีข่าวดีนะครับแล้วก็ หลายๆคนอาจจะเป็นช่วงของการ ต่อเติมบ้านทำรั้วบ้านทำประตูบ้านอะไรอย่างเงี้ยทำแนวรอบแบบรอบบ้านอ่ะ หรือทำอะไรให้เป็นแบบไว้ เป็นเรื่องของการป้องกัน เช่นทำประตูทำอันนี้กั้นไว้ฉากกั้นอะไรเงี้ยเกี่ยวกับในบ้านหรือที่ทำงานก็ได้นะครับเนาะ ถ้าในภาพรวมดวงเนี่ยนะคิดว่าดวงดีอยู่นะครับไม่ได้แย่อะไรนะ ในอนาคตก็ต้องระวังอย่างที่บอกทะเลาะกันได้อะไรกันได้หรือการขัดแย้งกันทางโซเชียลก็ได้เช่นกันนะครับ เนาะแล้วก็ นอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับอันนี้ภาพรวมกว้าง อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีบ้างผ่านๆเฉียดๆเนาะ แต่ถามว่าดวงในอนาคตเนี่ยมันจะวุ่นวายนะครับจากไพ่ห้าคทาเนี่ย มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นภายในอนาคตนะครับต่างคนต่าง คิด ไม่เหมือนกัน นะ ไพ่ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของการงานมาดูกัน การงานคนวันอังคารเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า มีโอกาสได้จับโปรเจกต์ใหม่ๆนะหรือข้อเสนอใหม่ๆเรื่องของการงานการงานมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือเกี่ยวข้องกับโชคชะตาเรื่องของการงานที่อาจจะเป็นโอกาสที่โชคชะตาจัดสรรปันส่วนให้ก็ได้ การงานเป็นตัวเลือกหรือข้อเสนอก็ได้เช่นกันนะครับถามว่าโดดเด่นดีไหมก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะขนาดนั้นแต่ว่าหลายๆคนก็เป็นความมั่นคง นะบางคนเกี่ยวข้องกับโรงเรียนเกี่ยวข้องกับสถานศึกษาได้นะครับเกี่ยวข้องกับครอบครัวได้งานเกี่ยวกับบ้านได้นะครับงานเดิมๆที่ทำมานานก็เข้าท่าเข้ากับดวงได้เช่นกันนะครับ ไพ่ The Lover เนี่ยไม่ได้บ่งบอกว่างานจะโดดเด่นแต่บ่งบอกว่าอาจจะมีข้อเสนอหรือมี option หรือ อาจจะไปถึงได้เจออะไรที่ชอบงานอดิเรกในที่ทำงานได้ทำอะไรประมาณนี้ได้เช่นกันหรือได้แบบเกี่ยวข้องกับ คนที่เราถูกชะตาด้วยที่ทำงานนะครับข้อสัญญาทางใจก็อาจจะเป็นไปได้นะครับบางทีอาจจะทำงานประจำอยู่แล้วจะมีข้อตกลงที่อาจจะไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรแต่เป็นการตกลงปากเปล่าเป็นข้อสัญญาทางใจก็จะเกิดขึ้นกับคนวันอังคารได้เช่นกัน ที่ผ่านมาคู่แข่งเยอะหรือมันเหนื่อยยากนะครับแต่เดี๋ยวมันจะมี เรียกว่าการพลิกผันเกิดขึ้นเนาะแต่มันก็ยังเรียกว่ายังติดขัดยังทะเลาะยังอะไรกันอยู่นะครับหรือการขัดแย้งโต้แย้งกันเกิดขึ้นหรือหมายถึงว่าอย่างน้อยที่สุดอาจจะโดนนินทานะครับถูกเอาไปพูดอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เนาะ แต่ถ้าตกงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะครับมีข้อเสนอหรือมี option ให้เลือกเนาะการงานจะเป็นเรื่องของตัวเลือกเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับมันก็ พูดกว้างๆไว้อย่างนี้ดีกว่า มันก็ตอบยากอะโอ้โหจะไปเลือกอะไรล่ะแต่ก็อาจจะมีเรื่องของตัวเลือกเข้ามาได้เช่นกันนะครับส่วนเรื่องของธุรกิจร้านค้าก็เรียกว่า เป็นธุรกิจปลีกย่อยเนี่ยไปได้นะครับทำได้พอที่จะตั้งตัวหรืออยู่ตัวได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าก็อย่างที่ว่าคู่แข่งมันเยอะคุณก็ต้องเฝ้าระวังหรือช่วงนี้อาจจะต้องรอบคอบหน่อยนะครับระวังโดนลูกค้า complain นะครับหรือลูกค้าเอาไปพูดต่อในทางที่ เป็นในเชิงลบได้เช่นกันนะครับแต่การ ค้าขายธุรกิจในช่วงนี้ก็เรียกว่า มันก็พอไปได้นะแต่อาจจะยังไม่ถึงกับ โดดเด่นอู้ฟู่อะไรมากนักละกันเพราะว่าไพ่ในเซตของคุณเรื่องของธุรกิจร้านค้าอาจจะยัง พอได้เงินเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับหรือจะมีการ ที่เรียกว่าลูกค้าเก่าๆเดิมๆอาจจะวนกลับมาได้นะครับแต่ในภาพรวมมันยังเป็น ช่วงที่ ยังมีไพ่ห้าไม้มาค้ำอยู่แบบเนี้ยยังรู้สึกว่ามันน่าจะมี เรื่องของ การขัดอกขัดใจหรือการที่อาจจะถ้ามีหุ้นส่วนหรือมีเพื่อนร่วมงานหรือเรียกว่าทำธุรกิจแล้วมีคนมาช่วยเนี่ยบางทีมันจะขัดแย้งกันได้เช่นกันเนาะอาจจะมองไม่เหมือนกันอะไรประมาณเนี่ยแล้วก็ มีไพ่ อัศวินดาบก็เป็นเรื่องของการเดินทางเช่นลูกค้ามาจากแดนไกลอะไรอย่างนี้ได้นะครับ แต่ก็เรียกว่าก็ไม่ได้ว่า คืออาจจะมาแบบโดยบังเอิญอะไรก็ได้นะมาจากแดนไกลโดยบังเอิญอะไรประมาณเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับ แต่เราไม่ได้มองว่า5ดาบคือ5ไม้คือลูกค้ามาทะเลาะด้วยอะไรเงี้ย แต่ลูกค้ามาจากแดนไกลได้ไหมได้นะครับบางทีเน้นขายของทางไกลออนไลน์ได้นะ แต่จะต้องระวังขนส่งหน่อยบางทีขนส่งแล้วมีข้อสะดุดมีอะไรประมาณเนี่ยนะ หรือส่งแล้วมัน อาจจะ มีปัญหา นะก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ มันมีปัญหาอยู่นะครับถ้าขนส่งเนี่ยถ้าแบบออนไลน์บางที มันเหมือนกับ ไปส่งแล้วมัน อาจจะไม่ถึงอ่ะหรือถึงแล้วแบบมันไม่ถึงมือลูกค้าอะไรประมาณเนี่ยได้ก็อาจจะต้องระวังตรงนี้หน่อยหนึ่ง นะ คราวนี้ด้านของการเงินเนี่ยเรียกว่าบางคนใช้เงินกับการเข้าสังคมใช้เงินกับการแต่งตัวนะใช้เงินกับการที่ไปดูแลตัวไปแบบไปเสริมสวยดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยศัลยกรรมทำผมทำหน้าอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับเนาะ หลายๆคนฉีดไขมันฉีดเจาะไขมันออกอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับไปฉีดฟิลเลอร์ได้นะครับบางทีน้ำหนักเกินก็ไป ฉีดไปทำอะไรเกี่ยวกับให้มันลดน้ำหนักก็ได้เหมือนกันนะถ้าจากไพ่ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าน้ำหนักเกิน ก็อาจจะต้องเฝ้าระวังนะครับระแวดระวังประมาณหนึ่งเหมือนกันนะในช่วงเดือนนี้เนาะ จะกินอะไรก็อาจจะมีลังเลคิดๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถามว่าลดได้ไหมก็ยังไม่ได้นะครับได้แต่คิดได้แต่หวาดระแวงว่าจะยังไงอะไรแต่ก็ คือก็อ่ะผัดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องลดน้ำหนักของคุณนะถ้าในเดือนนี้ใครที่จะมีแผนลดน้ำหนักเพราะว่าน้ำหนักโตอ้วนขึ้นก็จะไปในโทนนี้ยังลดน้ำหนักไม่ได้นะครับมันก็ยากเนาะโอ้โหการเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเนี่ยต้องมีแรงจูงใจสุดๆอันนี้ต่อให้ไม่ว่าจากดวงนะถ้าจากดวงคือ อ่ะเดี๋ยวก่อนถ้าจากดวงคืออ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคนวันอังคารอาจจะเป็นโทนนี้นะครับเนาะ ถามว่าโชคลาภอะมีไหมมีนะครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปมี การเงินก็อย่างที่บอกนะครับ อาจจะมีข้อเสนอข้อตกลงหรืออาจจะหมดเงินไปกับสัญญาทางใจ ได้นะครับการเข้าสังคมการซื้อเสื้อผ้าการแต่งตัวอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ในด้านของความรักล่ะความรักคนวันอังคารเนี่ยจะบอกว่า อาจจะมีการเริ่มต้นแต่ก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยคู่แข่งเยอะ หรือการยืนหยัด กับความสัมพันธ์นี้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ต้อง เหมือนกับต้องเหนื่อย นะถ้าโสดก็ต้องเหนื่อยหน่อยถ้ามีแฟนอยู่แล้วอาจจะเหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับลูกน้องบริวารนะครับหรือความรักในช่วงนี้มันจะมีข้อโต้แย้งกันเกิดขึ้นได้นะ หรือมีคู่แข่งเข้ามาได้นะครับ คู่แข่งในที่ไปมองว่าเรื่องแบบเรื่องมือที่3ก็ได้บางทีมันอาจจะมีปัญหาต่างๆที่เข้ามานะในความสัมพันธ์เนาะต้องคอยแก้ปัญหากันไปอะไรอย่างประมาณเนี้ย นะ อาจจะเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารได้นะครับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้เนาะเกี่ยวกับบุตรบริวารได้หรือ หลายคนก็อาจจะ คือก็ไม่ได้ happy กับความรักอะเดือนเนี้ยแต่ก็ต้องลุยกับมันต่อต้องยืนหยัดกับความคิดนี้ต่อหรือยืนหยัดกับความสัมพันธ์นี้ต่ออะไรประมาณนี้ได้เช่นกันนะครับ เนาะ แล้วก็ มันมีเกณฑ์ไปงานแต่งก็มีนะมีเกณฑ์ไปงานแต่งมีอยู่นะครับในเดือนนี้มีเกณฑ์อยู่ หรือถ้าอีกมุมนึงคือการเลื่อนงานแต่งถูกเลื่อนถูกผัดออกไปก่อนก็ได้เช่นกันนะ คราวนี้ ในด้านสุขภาพระวังไมเกรนปวดหัวปวดหลังนะครับแล้วก็ ในเรื่องของน้ำหนักตัวอ้วนขึ้นเนาะต้องระวังนะแล้วก็ ก็ไม่น่ามีอะไรนะจริงๆถามว่ามีโอกาสป่วยไหมก็อาจจะไม่เชิงแต่ว่าระวังการเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าโรคระบบความคิดโรคระบบประสาทนะครับแล้วก็ปวดหลังอย่างที่บอกนะ บางคนช่วงนี้ต้องทานยาเยอะก็ได้นะครับ มีโอกาสทำบุญเนาะ ก็ ทำบุญกับแม่นะครับถ้าแม่ยังอยู่กับแม่ก็อาจจะต้องดูแลใส่ใจแม่หน่อยเนาะแล้วก็ ทำบุญกับของคู่เพื่อเป็นการเสริมดวงแล้วกันนะครับเนาะ เลขบ้านเด่นนะครับเลขที่บ้านที่ดินอะไรประมาณเนี่ยเด่นเนาะแล้วก็สีนำโชคคือสีเหลืองนะครับสีฟ้าสีนำโชคของคนที่เกิดวันอังคารนะครับโอเคคิดอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับติดตามช่องเราด้วยก็ดีนะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ